นะครับคุณครูเอกชัยนะครับก็จะมาแนะนำ cai บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนนะครับกลุ่มสาระศิลปะวิชาดนตรีนะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยดนตรี ไทยและก็ดนตรีสากลนะครับ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเปิดจากสไลด์แรกนะครับ cai ชุดนี้นะครับถือว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคุณครูที่ ต้องการที่จะนำนะครับไปไปต่อยอดทำนวัตกรรมนะครับ หรือว่าทำเป็นสื่อการสอนนะครับ ตรงนี้นะครับเมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะใส่ชื่อนะครับใส่ชื่อใครก็ได้นะครับอันนี้ผมก็ขอใส่ชื่อตัวเองแล้วกันนะครับ แล้วก็ตกลงเข้าได้เลยครับ ก็จะเข้ามาสู่ยินดีต้อนรับนะครับสู่ คอมพิวเตอร์ช่วยสอนวิชาดนตรีนะครับเราก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ ก็จะมาถึงหน้าเมนูหลัก เมนูหลักนะครับก็จะเราสามารถที่จะกดปุ่มนะครับดูได้เลยนะครับ วัตถุประสงค์เราอาจจะใส่นะในส่วนของจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ ให้เด็กเรียนรู้นะครับเรื่องอะไร เค พี เอ ตรงนี้เราสามารถใส่ได้นะครับ หรือว่าเนื้อหาเราก็สามารถที่จะใส่ในส่วนของเนื้อหา นะครับในในบทนี้ก็จะในหน่วยนี้ก็จะเป็นเรื่องเครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรีใส่มาตรฐานการเรียนรู้นะครับใส่ตัวชี้วัดสาระสำคัญนะครับ แล้วก็มีการแนะนำวิธีการใช้นะครับ วิธีการใช้ว่า cai ชุดนี้ใช้ยังไงนะครับวัตถุประสงค์สร้างขึ้นเพื่ออะไรนะครับใส่ใส่ในนี้ได้เลยนะ ทีนี้ก็มาดูมาส่วนผู้จัดทำหรือว่าหรือหรือว่าเครดิตนะครับ ผู้จัดทำหรือว่าเครดิตตรงนี้ก็ใส่ชื่อนะครับของคุณครูหรือว่า ใส่ ปรับ ภาพก็ได้นะครับใส่ชื่อปรับภาพใหม่นะตรงนี้นะครับ cai นะครับซึ่ง ยุคสมัยนี้ถือว่านะครับเป็น เทคโนโลยีนะครับเป็นสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับ ทีนี้นะครับก็จะมาถึงนะครับแนะนำในส่วนของแบบทดสอบนะครับแล้วก็วิธีการแก้ไข แล้วก็นำไปปรับใช้นะครับก็จะมีอยู่สองส่วนก็คือแบบทดสอบนะแบบทดสอบก็จะเป็นก็ตัวเลือกกขคงนะครับเดี๋ยวนี้แต่ว่า จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งก็คือ เกมนะครับเกมนี้เราก็สามารถที่จะ เป็นการเติมนะครับเติมตัวโน้ตนะ บนบรรทัดห้าเส้นนะครับนี้นะ เดี๋ยวเรากลับมาดูในส่วนของแบบทดสอบ แบบทดสอบนะครับอย่างเช่นนะข้อที่หนึ่งนะครับ เป็นการถามนักเรียนนะ ถามนักเรียนในห้องเรียนให้นักเรียนตอบพร้อมกันนะครับแล้วก็คุณครูเอาคำตอบที่นักเรียนตอบมากที่สุดมาใส่นะครับให้นักเรียนนะนักเรียนจะได้มีส่วนร่วมในการ จัดการเรียนการสอนระหว่างครูและนักเรียน ในข้อที่หนึ่งก็ถามว่าข้อใดนะครับเขียนสัญลักษณ์โน้ตตัวซอนมีทีเสียงต่ำได้ถูกต้องนะครับ ข้อใดนะครับเขียนสัญลักษณ์โน้ตตัวซอนมีทีเสียงต่ำได้ถูกต้องนะครับเราก็ให้นักเรียนนะครับคุณครูก็ให้นักเรียน ช่วยกันตอบนะแล้วก็เอาคำตอบที่นักเรียนตอบ มากที่สุดมาใส่นะนะครับซอนมีทีนะครับเสียงต่ำนะปกติเขาก็จะไม่ได้ใส่กันนะครับแต่ว่าตามหลักทฤษฎีก็นะครับมีดูจุดข้างล่างนะครับเมื่อเรียนตอบว่าจุดล่างนะครับซอนมีทีคุณครูก็ใส่ แทนนักเรียนเลยครับกอไก่ ต่อไปข้อสองนะครับคุณครูอาจจะถามเจาะ เป็นรายบุคคลก็ได้ สัญลักษณ์ในข้อใดที่ใช้บอกระดับเสียงสูง ต่ำของโน้ตดนตรีไทย เสียงสูงเสียงต่ำนะครับก็จะมีเป็น จุดนะครับจุดตรงนี้นะ ก็อาจจะถามนักเรียนรายบุคคลก็ได้นะครับเมื่อนักเรียนตอบมาคุณครูก็ทำหน้าที่ กาเครื่องหมายนะครับกาขอไข่เรียนตอบมานะครับข้อที่สามนะ การเขียนสัญลักษณ์กุญแจซอนต้องเริ่มต้นเขียนที่บรรทัดเส้นที่เท่าไหร่นะครับก็อาจจะให้นักเรียนช่วยกันตอบนะครับหรือว่า ให้ตอบเป็นรายบุคคลก็ได้นะครับเมื่อนักเรียน ตอบว่าเส้นที่สองคุณครูก็กาให้นะครับกาให้เส้นที่สองเลย นะครับ ก็อื่นนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะโน้ตดนตรีไทยแต่ละตัวมีระดับเสียงห่างกันกี่เสียงนะครับห่างกันหนึ่งเสียงนะครับก็กาไปเลยนะครับก็ได้หมายถึงบันไดเสียงนะ นะครับคุณครูก็สามารถที่จะทำไปเรื่อยๆนะครับอ่า อย่างเช่นนะครับเอาก็กาไปก่อนนะครับเดี๋ยวทำให้ตัวให้ดูตัวอย่างนะครับอ่าก็ได้มีสัญลักษณ์จังหวะของโน้ตมากที่สุดนะครับนักเรียนก็จะได้คิดนะ อ่า นะครับ อ่ากาไปก่อนนะครับก็ได้มีอัตราจังหวะของโน้ตน้อยที่สุดนะครับน้อยที่สุด เห็นไปก่อนนะครับ ข้อใดหมายถึงตัวโน้ตนะครับ อ่า ตามไปก่อนนะครับโน้ตดนตรีไทยมีกี่ตัวและมีกี่เสียง ต่อไปก่อนนะครับโน้ตตัวใดมีระดับเสียงต่ำกว่าเสียงฟา ต่อไปก่อนนะครับอ่านะครับคำตอบได้มาแล้วเก้าคะแนนนะครับ เมื่อนักเรียนช่วยกันตอบคุณครูก็ให้นักเรียนนะครับปรบมือให้กับตัวเองนะครับเพื่อเป็นการชมเชยนักเรียนนะครับ อันนี้ในส่วนของ แบบฝึกนะครับแบบฝึกแบบตัวเลือกนะแล้วอีกแบบฝึกนั่นก็คือแบบ แบบเกมนะครับแบบเกมนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ อ่าแบบเกม นำเสนอก่อนนะครับ อ่ากลับสู่หน้าหลักก่อนนะครับอ่ามากดที่แบบเกม แบบเกมนะครับ อ่าในนี้นะครับเกมนี้ก็จะเป็นลักษณะของ อ่าการใส่โน้ตในบน อ่าบนกุญแจซอนนะครับเราก็เริ่มเล่นเกมเลยอ่านะเมื่อนักเรียนดูโน้ตนะครับคุณครูก็อาจจะถามเรียนตัวโน้ตที่อยู่บนบรรทัดห้าเส้นนะครับ คือโน้ตตัวใดบ้างนักเรียนก็จะมาดูโน้ตตัวขาวแล้วก็จะตอบคุณครูนะครับถ้านักเรียนตอบถูกนะครับ อ่าก็จะได้เล่นข้อต่อไปแต่ถ้านักเรียนตอบผิดก็จะต้องตอบไม่ถูกนะครับจึงจะได้เล่นข้อต่อไปนะอันแรกนะครับ กุญแจซอนนะครับนักเรียนตอบซอนมีคุณครูก็ทำหน้าที่เขียนให้เด็กเลยครับ ซอน มี ลอง next level ครับ อ่านะครับ ซอนมี อ่าถูกต้องนะครับพูดดีมากนะครับพูดอ่าได้ไปต่อโอเคนะครับต่อมามาข้อที่สองตัวโน้ตที่อยู่บนบรรทัดห้าเส้นคือโน้ตตัวใดบ้างอ่ะทีนี้นักเรียนก็จะมาดูนะครับอ่าแล้วคุณครูก็ถามว่า อาจจะถามเป็นรายบุคคลก็ได้นะครับอ่าโน้ตนี่คือโน้ตตัวอะไรบ้างนะครับที่อยู่บนที่อยู่บนบรรทัดห้าเส้นนะนักเรียนก็อาจจะตอบเป็นรายบุคคล เสียงเร เสียงลาครูก็เป็นหน้าที่ตอบเลยครับคุณครูก็ใส่คำตอบให้นักเรียนเร ลานะครับ กด next level ครับอ่าคูดดีมากครับได้ไปต่อข้อที่สามตัวโน้ตที่อยู่บนบรรทัดห้าเส้นคือโน้ตตัวใดบ้าง อาจจะตอบเป็นรายบุคคลนะครับเรียงตามเลขที่ก็ได้นะ นะครับ อ่านักเรียนก็ตอบทีและฟานะครับคุณครูก็ใส่ที และฟาถ้าตอบถูกได้ไปต่อถ้าตอบไม่ถูกได้อยู่ที่เดิมนะครับ คูดดีมากอ่านะครับ ต่อไปนะครับข้อที่สี่ อ่าโน้ตที่อยู่บนบรรทัดห้าเส้นคือโน้ตตัวใดบ้างนะครับนักเรียนก็อาจจะตอบรวมกันก็ได้นะครับซอน โดนะครับนักเรียนก็ตอบ ซอนคุณครูก็ใส่โน้ตให้นะครับคุณครูก็ใส่ในช่องให้นะซอนแล้วก็โดนะ กด next level อ่า นะครับ อ่านะซอนกับโดนะครับ อ่าโดตามคูดดีมากนะครับ อ่าหรือว่าข้อสุดท้ายนะครับข้อที่ห้าตัวโน้ตที่อยู่บนบรรทัดห้าเส้นคือโน้ตตัวใดบ้างนักเรียนก็ ดูนะครับแล้วก็อาจจะตอบรูฟาและโดนะครับฟาและโด นะ ลองตอบพูดเออต้องตอบ next เออลองกด next level พูดดีมากอ่านะครับ นักเรียนก็ตอบถูกทุกข้อนะ นักเรียนก็จะได้มีความสนุกสนานนะครับ ก็จะได้มีส่วนร่วมระหว่างครูนะครับและนักเรียนได้มีการถาม ถามตอบกันนะครับ เอาเก่งมากครับคุณครูจะอาจจะออกจากโปรแกรมนะครับอ่าก็จะมีการยืน การให้ยืนยันว่าคุณกำลังจะออกจากระบบใช่ไหมนะครับแต่เรายังไม่ออกนะออกนะครับหาที่เดิมก่อนอ่าทีนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเป็นแบบดนตรีไทยก็จะมีนะครับตรงนี้นะ ดนตรีไทยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า แบบดนตรีไทยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ อืมนะก็จะมีการถามตอบเหมือนกันนะครับ อ่าอย่างเช่นนะ อ่านะครับทีนี้เล่นแบบดนตรีไทยก็ อ่าเป็นการถามตอบเหมือนกันนะครับเครื่องดนตรีนี้เรียกว่าอะไรนะครับอ่านักเรียนก็อาจจะช่วยกันตอบนะครับหรือว่าคุณครูก็อาจจะถามไปรายบุคคลก็ได้นะครับ อ่านักเรียนก็ตอบว่าฆ้องวงใหญ่นะครับอ่าคุณครูก็ทำหน้าที่เขียนให้ ฆ้องวงใหญ่นะครับถ้าตอบถูกได้ไปต่อตอบไม่ถูกต้องตอบไม่ถูกจึงจะได้ไปต่อ next level ครับออกพูดดีมากนะครับ หรือว่าต่อไปคืออะไรนะครับถามนักเรียนนักเรียนก็ช่วยกันตอบว่าจะเข้นะครับถ้าว่าตอบจระเข้ไม่ผ่านนะ จะเข้ ลองดูนะครับเอาพูดดีมากนะครับเอาเครื่องดนตรีชิ้นนี้เรียกว่าอะไรนะครับนักเรียนก็ช่วยกันคิดคิดคิดแล้วก็ตอบอาจจะถามเป็นรายบุคคลก็ได้นะครับเรียนตอบซ่อสามสายซ่อ สาม สายเอาลองกด next level ดูครับตัวไม่ถูกเอาพูดดีมากนะครับ อ่าอันนี้นะครับ อ่าขอให้นักเรียนลองตอบดูที่ว่าเป็นเครื่องดนตรีอะไรสมมติว่านักเรียนตอบว่ากลองยาว กลองยาว อ่าใช่ไม่ใช่ next level ครับ อ๋อ no try again นะครับนักเรียนต้องตอบใหม่นะถ้าว่าตอบผิดแบบนี้ไม่ได้ไปต่อนะครับคำถามจะอยู่ที่เดิมเอากลองแขกนะครับไม่ใช่ไม่ใช่กลองยาวอ๋อนักเรียนตอบได้แล้วว่ากลองแขกก็ใส่เลยกลองแขก โอ้พูดดีมากนะครับต่อไปเครื่องดนตรีชิ้นนี้เรียกว่าอะไรนะครับ นักเรียนช่วยกันตอบแล้วว่าเป็นระนาดทุมนะระนาดทุมนะครับ คุณก็กด next level ครับ ออกพูดดีมากอ่านะครับนี่ก็คือเก่งมากครับอ่าสมมติว่าเรากดออกจากระบบออกจากระบบ ออกจากระบบ หายไปเลยนะครับทีนี้ก็เดี๋ยวจะมาให้ดูวิธีการปรับแก้นำไปใช้นะครับสมมติว่าผมจะยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งแล้วกันนะครับ วิธีการปรับ แก้ คำถามแล้วก็คำตอบนะครับ สมมติว่าคุณครูอ่าอันนี้เป็นข้อที่หนึ่งข้อกอไก่ถูกอยู่นะ แต่คุณครูอยากจะแบบว่าเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนคำถามก็เปลี่ยนได้ปกติครับผม แล้วก็อยากจะเปลี่ยนคำตอบบ้างนะครับ เปลี่ยนคำเปลี่ยนตัวเลือกให้ก็ ปกติกอไข่กอไก่ถูกอยู่ แต่ครูอยากให้ขอไข่หรือว่าคอควายถูกนะ อย่างเช่นอยากจะให้กอควายถูกนะครับ ก็คลิกที่กอควายนะ ตอนนี้มีก็ถูกอยู่แค่กอไก่นะครับ ก็ขอไข่คอควายงองูก็คือข้อที่ผิดนะครับเราเรากดดูก็ได้นะครับ ตรงนี้ ถ้าเรามาที่แทรกแล้วก็มาดูที่การกระทำนะครับตรงนี้ correct ก็คือ correct ก็คือถูกนะครับ เพราะว่าตอนนี้กอไก่ถูกอยู่นะครับ เรามาเช็คขอไข่ก็ได้ครับเช็คขอไข่นะ ขอไข่มาที่แทรกแล้วก็การกระทำว่าอยู่ที่ ตัวอะไรนะครับวงวงหมายถึงผิดเป็นข้อที่ผิดนะครับ ขอไข่คอควายงองูนะครับ อยู่ที่วงหมดเลยนะ แต่คุณครูอยากที่จะให้กอควายถูกนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนวงมาเป็น correct นะครับ แทรกการกระทำมาที่ correct ไอ้ไหมครับ ตอบวงอยู่ก็คือผิด แต่เราอยากให้คอควายถูกเราก็มาเปลี่ยนแค่ correct นะครับ ตรงนี้นะอ่าแล้วก็มาเปลี่ยนกอไก่ให้เป็นวงเสียนะครับเพราะเป็น correct อยู่นะ มาที่แทรกการกระทำนะครับ ก็เป็นวงเสียอ่านี่ก็คือวิธีการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน อ่าเปลี่ยนตัวเลือกว่าจะให้ข้อไหนถูกผิดนะครับ ถูกก็ correct นะครับ อยากจะให้ผิดก็วงนะครับ แค่นั้นนะอ่าตรงนี้ผมก็จะให้กลับไปอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ ให้กอควายผิดนะ เพราะว่าเมื่อกี้เราเปลี่ยนเป็นให้ถูกนะครับ แต่จริงๆแล้วผิดนะ ก็มาที่วงเหมือนเดิมนะครับ ผิด แล้วก็กอไก่ก็ถูกอยู่นะครับ เราก็มาปรับแก้ใหม่ นะ เพราะว่าเมื่อกี้เราทำให้ผิดอยู่ใช่ไหม เราก็มาแก้เป็น วงมาเป็น correct ใช่นะครับแค่นี้ครับ correct คุณครูก็น่าจะเข้าใจตรงนี้นะครับเรื่องซึ่งต่อมาก็จะเป็นที่เปลี่ยนมั้งนะครับ เปลี่ยน เปลี่ยนมามาใส่แบบว่า แบบเติม เติมคำนะครับ เติมคำนะ ทีนี้นะครับ ถ้าว่าคุณครูอยากจะให้ สมมติว่านะครับตัวโน้ตเนี่ยนะตัวโน้ตนี่นะครับอ่าเรียนอ่า นะ นี่ก็คืออยู่ที่ซอนๆแล้วนะครับ การตอบก็คือซอนๆนะ แต่ว่าคุณครูก็ต้องมาเปลี่ยนตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็คือที่บนขอบสไลด์ก็คือคำตอบที่ถูกต้องอ่านะครับ เป็นซอนๆใช่อ่าซอน อันนี้คือคำตอบที่ถูกต้องนะครับ เมื่อนักเรียนมาตอบตรงนี้ตรงกับตรงนี้นะครับอ่าก็จะ ได้คะแนนแล้วก็ไปต่อนะครับ เราลองมานำเสนอดูครับ อ่านำเสนอดูนะครับอ่า เดี๋ยวกลับหน้าหลักนะครับให้เริ่มให้เริ่มต้นเล่นเกมใหม่อ่านะครับ อ่าดูนะเมื่อกี้อ่าเมื่อกี้ที่เราใส่ไปว่าซนๆนะครับ ถ้าเด็กตอบซนๆตรงที่เราเขียนไว้ซน ซ่อน กด next level เห็นไหมครับคูดอ่าถูกต้องครับอ่านี่นะครับนี่ก็คือวิธีการ ปรับใช้นะครับแล้วก็ปรับแก้หรือว่านำไปประยุกต์ใช้เปลี่ยนคำถามนะครับก็ได้นะ อ่านะครับซึ่งถ้าว่าคุณคุณครูนำไปสอบนะครับในการสอบบรรจุครูผู้ช่วยสอบสอนนะ อ่ามันก็จะอยู่ที่ใน ด้านที่สามนะครับตัวชี้วัดที่สามก็คืออ่าความสามารถในการจัดการสอนนะครับ ความสามารถในการจัดการเรียนการสอนก็คือมีห้าสิบคะแนนนะครับซึ่งอยู่ในตัวชี้วัดที่ สามจุดสี่ นะครับก็คือการใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมนะครับในการจัดการเรียนรู้นะและก็จะครอบคลุมไปจนถึงก็ สามจุดห้า นะครับก็คือการวัดและประเมินผลนะครับเพราะว่า cai นะครับเป็นการวัดและประเมินผลที่เรียกว่ามีการวัดผลที่หลากหลายนะครับก็จะครอบคลุมได้สองตัวชี้วัดนะครับ อ่านะสรุปสมมติว่าครูอยากที่จะใส่ อยากจะใส่สไลด์เพิ่มเติมนะครับอ่าแนะนำให้มาเพิ่ม ลงมาจากสไลด์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับที่สร้างไว้นะแล้วก็ใช้วิธีการโยงลิงก์เข้าหากันอ่าสมมติตัวอย่างนะครับผมมี ยี่สิบเจ็ด สไลด์ผมก็จะทำสไลด์ใหม่นะครับอ่าอย่างเช่นเราต้องการที่จะใส่แทรกนะครับเนื้อหานะ เราจะ อาจจะทำเป็นว่าอ่าดูวิดีโอนะครับตรงนี้นะตัวอย่างนะครับอ่าดู ดูนะครับ V วิดีโออ่านะครับเป็นตัวอย่างนะครับดูวิดีโอการบรรเลงดนตรีดูวิดีโอนะครับ อ่าการ บรรเลง การ บรรเลง ดนตรีไทยอ่านะครับ อ่าทีนี้นะครับ เราเพิ่มสไลด์ที่ ยี่สิบแปด นะครับแต่เราก็อยากที่จะให้ อ่าเราอยากจะให้สไลด์ที่ ยี่สิบแปด นะครับมีการเล่นด้วยเราก็มาที่นี่เลยครับ มาที่เมนูนะครับเมนูนะแล้วก็เราก็อาจจะใส่ปุ่มเพิ่มนะครับ อ่า copy ปุ่มมาสักปุ่มหนึ่งกด Ctrl ค้างไว้นะครับก็ลากขึ้นมานะแล้วก็เปลี่ยนเป็น ดูวิดีโอนะครับอืมนะ ดูนะครับ อ่าแล้วก็ V D O นะครับอ่าลองดูนะครับแต่ตรงนี้เราต้องเปลี่ยนลิงก์นะครับลิงก์เพราะว่าเมื่อกี้เราลาก Copy มาจากผู้จัดทำใช่ไหมเราอาจจะผิดลิงก์อยู่เราก็มาคลิก อ่าคลิกขวาแล้วก็มาที่แก้ไขลิงก์นะครับหรือว่าหรือว่าบางเครื่องก็จะอยู่ที่ hyper hyperlink นะครับเราก็มาเลือก ไอโยงไปที่ลิงก์ที่ ยี่สิบแปดนะนะครับโยงลิงก์ไปที่ ยี่สิบแปด กดตกลง นะครับทีนี้เราเรามานำเสนอดูนะครับอ่าเมื่อกี้จากการที่เราแทรก สไลด์เข้าไปก็คือสไลด์ที่ ยี่สิบแปด นะครับแล้วเราก็มาเพิ่มที่เมนูหลักเราก็ไปที่ดูวิดีโอนะเห็นไหมครับโยงลิงก์มาหน้าสไลด์ที่ ยี่สิบแปด แล้วครับอ่านะครับ กลับหน้าหลัก นะ นะครับคุณครูก็น่าจะเข้าใจนะครับ cai นะครับ บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยช่วยสอนนะครับวิชาดนตรีนะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณครูนะครับที่ต้องการนำไปต่อยอดนะครับแล้วก็สร้างเป็นนวัตกรรมนะครับ อ่ะคลิปนี้นะครับก็ ขอไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณที่ได้รับชมรับฟังครับสวัสดีครับ